สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับระบบจรวดหลายลำกล้อง BM-21 Grad ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร จากประเทศรัสเซียซึ่งเป็นหนึ่งในระบบอาวุธที่มีบทบาทสำคัญในสนามรบทั่วโลก ด้วยความสามารถในการยิงจรวดจำนวนมากในเวลาอันสั้น BM-21 Grad ได้รับการยอมรับว่าเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงและมีความน่าเชื่อถือในการปฏิบัติการทางทหาร BM-21 Grad เป็นระบบจรวดหลายลำกล้องที่ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยสหภาพโซเวียตและยังคงถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในหลายประเทศจนถึงปัจจุบัน ระบบนี้ประกอบด้วยรถบรรทุกอูราวลบสามร้อยเจ็ดสิบห้า ดี ซึ่งติดตั้งลำกล้องจรวดจำนวน สี่สิบ ท่อสามารถยิงจรวดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ โดยมีระยะยิงสูงสุดประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร การออกแบบที่เรียบง่ายและทนทานทำให้ BM-21 Grad สามารถปฏิบัติการได้ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายและท้าทาย ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ BM-21 Grad ได้รับการปรับปรุงและพัฒนาเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติการ หนึ่งในความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญคือการติดตั้งระบบนำทางด้วยดาวเทียม จี พี เอส เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการยิงจรวด นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงระบบควบคุมการยิงให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ทำให้สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ในสนามรบได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น BM-21 Grad ใช้เครื่องยนต์เบนซิน วี แปด ขนาด เจ็ดจุดศูนย์ ลิตร ซึ่งให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าระบบส่งกำลังเป็นแบบเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัวในทุกสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางทุรกันดาร ความสามารถในการเคลื่อนที่ที่ดีเยี่ยมนี้ช่วยให้ BM-21 Grad สามารถเข้าถึงพื้นที่ปฏิบัติการได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ แม้ว่า BM-21 Grad จะใช้เครื่องยนต์เบนซินซึ่งมีอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงค่อนข้างสูง แต่ด้วยความสามารถในการยิงจรวดจำนวนมากในเวลาอันสั้น ทำให้สามารถสร้างความเสียหายต่อเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ การวางแผนและการจัดการโลจิสติกที่ดีจะช่วยให้สามารถใช้งาน BM-21 Grad ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดในสนามรบ ภายในห้องโดยสารของ BM-21 Grad ได้รับการออกแบบให้มีความเรียบง่ายและทนทาน เพื่อให้สามารถใช้งานได้ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย เบาะนั่งและอุปกรณ์ควบคุมต่างๆถูกจัดวางอย่างเหมาะสมเพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถควบคุมระบบได้อย่างสะดวกสบาย นอกจากนี้ยังมีพื้นที่สำหรับเก็บอุปกรณ์และเครื่องมือที่จำเป็นในการปฏิบัติการ ในด้านความปลอดภัย BM-21 Grad ได้รับการออกแบบให้มีความทนทานและสามารถปกป้องผู้ปฏิบัติงานจากอันตรายต่างๆในสนามรบอย่างไรก็ตาม เนื่องจากเป็นระบบที่พัฒนาขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ จึงอาจไม่มีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทันสมัยเหมือนกับยานพาหนะทางทหารรุ่นใหม่ๆอย่างไรก็ตาม การฝึกอบรมและการปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดจะช่วยลดความเสี่ยงในการใช้งาน BM-21 Grad ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สรุปแล้ว BM ยี่สิบเอ็ด Grad เป็นระบบจรวดหลายลำกล้องที่มีประสิทธิภาพสูงและได้รับการพิสูจน์แล้วในสนามรบทั่วโลก ด้วยความสามารถในการยิงจรวดจำนวนมากในเวลาอันสั้น และความทนทานในการใช้งานทำให้ BM ยี่สิบเอ็ด Grad ยังคงเป็นอาวุธที่มีความสำคัญในกองทัพของหลายประเทศ การปรับปรุงและพัฒนาเพิ่มเติมในปี สองพันยี่สิบห้า นี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความสามารถในการปฏิบัติการของ BM ยี่สิบเอ็ด Grad ให้ดียิ่งขึ้น หากท่านสนใจข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ BM ยี่สิบเอ็ด Grad หรือระบบอาวุธอื่นๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมเนื้อหาที่น่าสนใจในอนาคต ขอบคุณที่รับชมครับ